เปิดดวงลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายนนี้ เป็นเดือนที่ได้งานดีธุรกิจรุ่งโรจน์ขยับขยายได้เลย ออนไลน์ก็ปังการเงินก็เด่นต่างประเทศได้ผลดีมาก สวัสดีครับทุกท่านได้เวลาแล้วครับชาวลัคนาราศีกรกฎครับมาฟังคำพยากรณ์เดือนมิถุนายนกันนะครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้กันรอดก่อนนะครับและอาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้ง สี่ห้า เรื่องนี้เลยนะครับและไฮไลท์ครับคือเลขนำโชคครับเดือนที่ผ่านมานะครับให้ไว้หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ออกเต็มๆเลยทั้งสองงวดเพราะฉะนั้นฟังให้ถึงท้ายคลิปเลยนะครับมีเลขนำโชคบอกอีกแน่นอนครับแม่ชาวกรกฎครับมาเริ่มกันเลยนะครับว่าในเรื่องการเงินเนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าดาวอาทิตย์ดาวการเงินเราเนี่ยตอนที่ฟังอยู่นี่นะครับตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนลาภะนะครับและปีนี้พิเศษกว่าปีอื่นๆในเรือนลาภะเรามีดาวพฤหัสบดีมาร่วมด้วยเรียกว่าดาวการเงินเจอดาวคู่มิตรอาทิตย์เป็นมิตรกับครูครับนั่นก็หมายความว่าการเงินช่วงนี้จะหลั่งไหลไหลมาเทมาพรั่งพรูรวยมหาศาลได้เงินง่ายได้จากการทำงานได้จากตัวเราเองได้จากการเสี่ยงโชคมีโชคลาภโอ้โหได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาฟังก็ให้รีบขยันลงมือทำจะมีลู่ทางช่องทางมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนให้เกิดทรัพย์สินและเงินทองและไม่แค่นั้นดาวอาทิตย์ยังอยู่ร่วมกับดาวศุกร์เกษตรในเรือนโชคลาภและดาวพันธุครอบครัวก็มีส่วนสนับสนุนให้ได้เงินนะครับต่อมาอยู่ร่วมกับดาวพุธอีกดาวพุธก็สื่อสารเจรจาพารวยออนไลน์โซเชียลเดินทางโอ้โหเรียกว่าดาวการเงินเจอแต่ดาวคู่มิตรเจอตั้งแต่พฤหัสศุกร์พุธมฤตยูโอ้โหเจอตั้งสี่ดวงนะครับเพราะนั้นให้รีบเร่งขยันลงมือทำเพราะว่าถ้าเข้าวันที่สิบห้ามิถุนากลางเดือนมิถุนาไปแล้วเนี่ยจะเบาลงนะครับเพราะดาวอาทิตย์จะไปสถิตอยู่ในเรือนวินาศครับจะเบาลงแต่ก็ยังโชคดีครับได้ตำแหน่งราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองแสดงว่ายังมีเกณฑ์ได้เงินแบบฟุกๆแต่จะมีรายจ่ายมากขึ้นอ่าหรือจะได้เงินต้องไปเหนื่อยหน่อยแก้ปัญหาต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศออนไลน์เห็นไหมเพราะนั้นต้องมาฟังก่อนรู้ก่อนรีบทำก่อนเลยเพราะหลังวันที่สิบห้ามิถุนายนการเงินเราจะเบาลงครับ นะเพราะฉะนั้นก็ให้เร่งทำเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าที่ทายนี่เป็นดาวจรนะครับ ดาวจรก็คือดาวจรไม่ใช่ดาวเกิดถ้าจะให้แม่นยำจริงๆต้องดูดาวอาทิตย์ตอนเกิดด้วยนะครับว่าไปอยู่ในเรือนภพอะไรได้ตำแหน่งดีหรือเปล่าถ้าได้ตำแหน่งดีนะโอ้โหช่วงนี้คุณจะรวยมากแต่ถ้าได้ตำแหน่งไม่ดีตกอริมรณะวินาศกาลงกาลีอะไรเงี้ยนะอาจจะลดหลั่นลงไปนะครับอันนี้ก็ต้องฝากถ้าอยากรู้จริงๆก็แอดไลน์ แอทไซเกตเทวาหกห้ามาได้นะครับแต่ภาพรวมดูดีแหละนะอ่าแล้วยิ่งปลายเดือนอีกเห็นไหมวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนาดาวพุธมาทับตัวเราพุธคือการสื่อสารเจรจาจะพาสำเร็จ อ่าหรือ วันที่ยี่สิบห้ามิถุนา ดาวพุธโคจรอยู่ในเรือนลาภะอยู่ถึงวันที่ สิบมิถุนาเห็นไหมแสดงว่าการพูดการสื่อสารจะสำเร็จจะ success มาก ก็คือ ยี่สิบห้าพฤษภาถึงสิบมิถุนายนนะครับหลังสิบมิถุนาไปแล้วมันจะเบาลงอ่านะก็ต้องให้รู้ไว้นะ ต่อมาในเรื่องโชคลาภแน่นอนเมื่อดาวการเงินไปอยู่ในเรือนโชคลาภก็จะมีโชคลาภอย่างมากมายยิ่งดาวศุกร์เนี่ยดาวเกษตราธิบดีในเรือนลาภะด้วยโอ้โหมั่นคงเลยมั่นคงในโชคลาภโชคลาภแปลว่าการเสี่ยงโชคก็ได้หรือหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองก็ได้ นะดาวนี้จะอยู่ถึงวันที่สิบสี่มิถุนายี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดพฤษภานะครับถึงสิบสี่มิถุนาเพราะฉะนั้นเนี่ย เร่งสร้างหรือจะเสี่ยงโชคก็เอาตามที่สะดวกได้เลยเลขเลขอายุเลขวันเกิดเลขที่เราชอบถ้าโชคลาภเราเด่นหรือถูกใจกันเลขไหนก็เล่นเลขนั้นได้เลยนะครับหรืออีกมุมหนึ่งก็คือ ดาวเกตครับจะย้ายมาในวันที่สิบแปดมิถุนาอีกดาวเกตเล็งลัคนาเซนแรงลางสังหรณ์แม่นฝันแม่นออกตรงก็ได้หลังสิบแปดมิถุนาไปแล้วเห็นไหมเรียกว่ามีแต่จังหวะดีๆเลยนะครับแล้วดูการเรียงตัวของดาวครับจากรูปภาพเนี่ยนะ โอ้โหดาว ดาวเรียงกันตั้งแต่ราศีมังกร กุมมีนเมษพฤษภ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ มิถุนกรกฎโอ้โหดวงเรียงก็ดวงมาลายโยกกับดาวจรน่ะเห็นไหมก็จะส่งผลดีกับชาวกรกฎมีเมตตามหานิยมด้วยโอ้บอกเลย การเงินดีโชคลาภเด่นนะครับโหในเรือนโชคลาภนี่มีทั้งดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวมฤตยูห้าดวงเพราะนั้นต้องรีบเสี่ยงโชครีบลุยเลยนะเพราะว่าหลังวันที่สิบดาวพุธย้ายออกจากเรือนโชคลาภก็จะเบาลงวันที่สิบสี่มิถุนาดาวศุกร์ย้ายก็จะเบาลงวันที่สิบห้าอีกดาว อาทิตย์ย้ายหมดแล้วเหลือแต่พฤหัสกับมฤตยูเห็นไหมก็จะน้อยลงไปกลางเดือนในโชคลาภจะเบาลงเพราะฉะนั้นเราต้องรีบลุยนะและยิ่งวันที่สิบสี่มิถุนาดาวโชคลาภไปสถิตอยู่ในเรือนวินาศแสดงว่าเบาได้ก็เบานะครับ งดก็ได้ครึ่งเดือนหลังไปแล้วทั้งเงินวินาศโชคลาภก็วินาศเห็นไหมเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแต่ถ้าต้นเดือนกลางเดือนเนี่ยใส่ไม่ยั้งเลยนะครับอันนี้บอกได้เลยนะครับ มาแล้วก็ไม่ได้ดีอีกทีก็กลางเดือน นู่นเลยกรกฎาเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติตามดวงดาวนะครับมันจะส่งผลดีทำให้เหนื่อยน้อยได้ง่ายอ่าเดี๋ยวช่วงนี้ทำน้อยได้มากเห็นไหมมันก็จะมีมุมแบบนี้นะครับอ่าในเรื่องโชคลาภเด่นนะต้นเดือนกลางเดือนการเงินก็เช่นกันนั้นรีบลุยรีบทำแต่ครึ่งเดือนหลังไปแล้วเซนส์จะแรงเซนส์จะมาช่วยเราอ่าว่าต้องทำอะไรแบบไหนดีเชื่อในเซนส์เชื่อในสัญชาตญาณเชื่อใน inspiration แล้วจะพาเราประสบความสำเร็จได้ครับอ่าตามนี้เลยนะครับ ต่อมาการงานและการเรียน การเรียนก่อนเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะดาวพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะและครูบาอาจารย์ดีเรียนอะไรเข้าใจสอบติดได้หมดอ่าก็ตั้งใจเรียนต่อไป ส่วนการงานนี่ก็โดดเด่นเลยนะครับตั้งแต่สองมิถุนายนครับเพราะดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงเห็นไหมงานเราจะมั่นคงถึงได้บอกว่าขยับขยายรุ่งโรจน์ตกงานมีเกณฑ์ได้งานคนทำงานประจำจะได้งานถูกใจเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคนทำธุรกิจคนจะขยับขยายรีบไปดีลงานรีบขยันสู้ลุยแต่ต้องเหนื่อยนะเพราะอังคารคือกล้าแข็งขยันกล้าได้กล้าเสียทำตัวให้แข็งแรงขยันเข้าไว้สู้ลุยมีการแข่งขันประมูลชิงชัยชิงดีชิงเด่นเราจะได้รับชัยชนะนี่บอกได้เลยนะครับแล้วอยู่แบบนี้ทั้งเดือนเลยตั้งแต่สองมิถุนาเพราะนั้นก็รีบขยันลุยเลยนะครับทำให้เต็มที่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นคุณค่าเราแล้วนะครับเพราะนั้นไปทำงานได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน พวกทหารตำรวจวิศวะครูบาอาจารย์หมอแพทย์งานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยก็โดดเด่นไปหมดนะครับ แต่อย่างที่บอกแหละว่าอันนี้ที่ทายก็เป็นดาวจรไงใช่ว่าทุกคนจะมีดาวอังคารเป็นเกษตราธิบดีเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ลึกๆแม่นๆจริงๆก็ต้องมาดูกันว่าดาวการงานเดิมอ่ะอยู่ในมุมดีไหมถ้าอยู่ในมุมดีอยู่แล้วจรมาดีอย่างเงี้ยโอ้โหสบายเลยแต่ถ้าอยู่ในมุมไม่ดีก็จะมีกระท่อนกระแท่นหน่อยนะครับถ้าอยากรู้จริงๆก็แอดไลน์หาอาจารย์เกตเทวาได้ยินดีรับจองคิวให้ทุกท่านนะครับแต่ภาพรวมถือว่าดีใช้ได้เลยนะเพราะนั้นรีบลุยรีบขยันทำมาหากิน จะได้เงินได้ทองนะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงและเกียรติยศตามมานะครับ ต่อมาในเรื่องความรัก ความรักก็คือ ดาวเสาร์ยังโคจรเป็นมรณะแต่มรณะตอนนี้ดาวราหูก็วิ่งไปภพสุภะสุภะก็วิ่งไปลาภะเห็นไหมมันก็วิ่งไปในทางที่ดีขึ้นแหละความรักก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะคนโสดก็ มีสิทธิ์เจอแต่เจอเป็นประเภทแบบคนมี คนเคยมีคู่อยู่แล้วก็ได้อ่ะดาวเกตเล็งไงดาวเกตเล็งเนี่ยแปลว่า คู่มีตำหนิคู่เป็นต่างชาติอ่าหรือเป็นคู่ที่เป็นบุพเพกันมาเพราะฉะนั้นเนี่ยอธิษฐานไปมูเรื่องคู่เนี่ยมีเกณฑ์จะสำเร็จนะครับหรือไปทำบุญที่วัดแล้วเจอคู่อ่าไปถือศีลแล้วได้ อ่าล่าเป็นสัตว์สองเท้าอ่าเป็นคนที่กัลยาณมิตรต่อกันอ่าอย่างนี้ได้หมดความลับถือว่าใช้ได้นะครับมันจะเบาลงก็กลางเดือนไปแล้วช่วงดาวศุกร์ก็เป็นดาวความรักอีกหนึ่งดวงเห็นไหมเขาไปเป็นวินาศไงเห็นไหมเพราะฉะนั้นต้นเดือนกลางเดือนเนี่ยดีส่วนในเรื่องครอบครัวอ้าวใช้ได้เลยดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ฟังอยู่เนี่ยไปถึงวันที่สิบสี่มิถุนามีเกณฑ์ได้บ้านได้รถเลขบ้านเลขรถออก เล่นได้เลยก็พันธุลาภะร่วมดาวการเงินน่ะเออเพราะฉะนั้นเอาเลยถามว่าสมมติมีบ้านหลายหลังหลังไหนที่ดูสวยสุดหลังไหนดูสะอาดดูดีสุดเพราะดาวศุกร์ต้องสวยต้องดูดีไงหรือรถสมมติมีรถเก๋งกับรถกระบะต้องเล่นรถเก๋งสิครับเพราะว่ารถเก๋งมันเป็นดาวศุกร์อะรถกระบะมันออกแนวดาวเสาร์ดาวอังคารเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นตามดาวนี่ดูแบบเจาะลึกเลยนะครับช่องนี้ช่องเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นเรื่องครอบครัวจะดีมากนะแต่พอหลังวันที่สิบสี่มิถุนาก็ค่อยพูดค่อยจากันหรือจะมีเกณฑ์ห่างไกลกันไม่ค่อยได้เจอกันเพราะไปอยู่ในเรือนวินาศอ่าหรือเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านก็แค่นั้นเองไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับเพราะไปอยู่กับดาวอาทิตย์พุธศุกร์หรือจะมีรายจ่ายก็ได้เกิดขึ้นจากบ้านรถอาจจะไปเฉี่ยวไปชนหรือได้เวลาไปเคลมไปซ่อมหรือต่อประกันอะไรอย่างเงี้ยนะช่วงหลังสิบสี่มิถุนาไปแล้วแค่นั้นเองหรือคนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างเล็กน้อยแต่ก็มีให้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องครอบครัวก็อยู่ในมุมที่ดีเลขบ้านเลขรถออกนะถึงกลางเดือนนะครับในเรื่องสุขภาพเนี่ยก็มองเห็นนะว่าดาวต้นเดือนกลางเดือนเนี่ยสุขภาพโอเคนะแต่ครึ่งเดือนหลังนี่แหละมีอาทิตย์พุธศุกร์อยู่ในเรือนวินาศมีดาวเสาร์อยู่ในเรือนมรณะก็ดูแลโรคเก่ากำเริบเป็นหวัดช่องคอหลอดลมลำไส้อะไรบ้างเล็กๆน้อยๆอันนี้คือครึ่งเดือนหลังไงแต่ถ้าเรารู้ก่อนเราก็เออไม่กินอะไรแปลกๆพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอันนี้ก็รอดแล้วนะครับตรงนี้และสุดท้ายครับไฮไลท์ครับเลขนำโชคครับ ห้าสามหกสองแปดนะครับนี่แหละประจำเดือนมิถุนายนขอให้ชาวกรกฎที่ดวงดีอยู่แล้วนะโอ้โหดาวกระจุกอยู่ในเรือนลาภะก็ดีอย่างต่อเนื่องกันไปเลยนะครับเฮงๆปังๆรวยๆนะครับอ่าและใครฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพราะอาจารย์จะส่งไปให้ฟังและมีการแจ้งเตือนไงฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนกดไลค์เยอะๆและกดคอมเมนต์มาเยอะๆได้เลยนะครับว่าจะต้องการอะไรยังไงแสดงความคิดเห็นสาธุเก้าเก้าก็ได้อ่าได้หมดเลยนะครับตรงนี้แล้วก็กดแชร์ได้เลยเพราะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆไม่ว่าจะแชร์ราศีกรกฎราศีเมษราศีตุลอะไรอย่างนี้นะแชร์ได้ทั้งสิบสองราศีเลยเพราะว่าบางทีเพื่อนเราไปอยู่อีกราศีหนึ่งอ่ะคนรักเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้ฟังด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดเรียกว่า Super Thanks ก็ได้นะครับมีตั้งแต่สามสิบบาทถึง หนึ่งพัน บาทเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้นะครับ อ่ามาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าอาจารย์ทายเนี่ยเป็นดาวจรนะครับวงกลมสีแดงแต่ทุกคนจะมีดาวกำเนิดครับในวงกลมสีน้ำเงินเพราะฉะนั้นถ้าให้อาจารย์เกตเทวาทายแม่นๆจริงๆเนี่ย ดาวเดิมสิบดาวจรสิบ สิบสองเรือนภพแปดทักษาวันเกิดตีไวนยางนวางตียางโอ้เยอะแยะเลิกเกิดอีกมหัทโนเลิกเทสาตีเลิกราชาเลิกทลิโทเลิกโอ้โหมีเยอะมีความเป็นไปได้หมื่นๆในชีวิตเราอ่ะหมื่นๆครั้งแต่อาจารย์ดูค่าครูเพียงหลักร้อยเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าถ้าอยากรู้จริงๆจังๆแล้วมีปัญหาอยากหาทางแก้ยินดีไปที่ปรึกษาแอดไลน์ แอทไซเกตทัวหกห้ามาได้เลยนะและทำตามที่ไลน์บอกบางคนได้ดูภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงหรือบางคนก็ช้าสุดก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะอาจารย์ full time แล้วลาออกจากงานแล้วเต็มที่เลยนะครับยินดีวันหนึ่งดูได้เป็นสิบ สิบดวงนะครับ จองมาเลยนะครับไม่ต้องชักช้าไม่ต้องลังเลได้ดูแน่นอนไม่โกงด้วยอ่านะไม่มีตุกติกแน่นอนอันนี้ยึดมั่นในคุณธรรมจรรยาบรรณนะครับตรงนี้ อ่าและนอกจากนั้นครับ เดี๋ยวนี้มีการตลาดสายมูแล้วนะครับนี่ธนาคารไทยเครดิตจะทำภาพนี้ไว้ให้ ดูดวงกับนักพยากรณ์ตัวเลขมงคลสีมงคลวอลเปเปอร์ท่องเที่ยวอะไรเนี่ยอาจารย์ทำได้หมด เพราะอาจารย์รับทำการตลาดสายมูเพราะฉะนั้นใครที่ฟังอยู่แล้วมีกิจการหรือมีเพื่อนเปิดกิจการมี product อะไรต่างๆอยากเพิ่มยอดขาย การตลาดสายมูช่วยคุณได้เรียกว่ามูเก็ตติ้งครับ ทั้งดูดวงนอกสถานที่ก็คือไปดูดวงให้ในองค์กรของท่านหรือผู้โชคดีที่มาอุดหนุนสินค้าท่านเห็นไหมท่านก็จะได้ตังค์เพิ่มแล้วเพราะเขามาอุดหนุนสินค้าหรือออกอีเวนต์เนี่ยอาจารย์ออกอีเวนต์งานอีซูซุเห็นไหมรถ ใครที่มาซื้อรถก็จะได้ดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาก่อนซื้อรถก็มีบรรยายเรื่องดวงดาวเรื่องดวงสิบสองราศีเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันดีขนาดนี้เลยนะ ตอนที่อาจารย์ไปก็คนซื้อรถกันเต็มเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้แบบนี้อยากให้ธุรกิจของท่านเจริญรุ่งเรืองอาจารย์เกตพร้อมเป็นส่วนหนึ่งนะเพราะอาจารย์เนี่ยมีดวงเลิกเกิดที่ดีมากไปที่ไหนคนก็เข้าเช่นไปกินข้าวร้านอาหารมีแค่โต๊ะสองโต๊ะหลังอาจารย์มามาเป็นสิบครับบอกเลยนะเพราะฉะนั้นแอดไลน์ แอทไซเกตเทวาหกห้าพิมพ์คำว่าอยากให้ไปออกอีเวนต์สายมูอ่าเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรายละเอียดให้นะครับอาจารย์ก็เคยแล้วนะไม่ใช่ไม่เคยพูดบนเวทีก็ได้หรือจะดูดวงอย่างเดียวนอกสถานที่ก็ได้หมดติดต่อมาได้เลยยินดีมากๆเลยนะครับ อ่าและก่อนจากกันไปอาจารย์มีร่วมบุญด้วยนะครับเนื่องจากดาวพฤหัสบดีเพิ่งจะย้ายครับตามนี้ได้เลยครับ
และช่วงนี้มีดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งใหญ่ในรอบปี อาจารย์เกรทเทวาจึงเปิดฝากดวงแผ่นทอง วี ไอ พี กับองค์พ่อพระพิฆเนศปางครอบครัวมีความสุข เพราะดาวพฤหัสบดีก็เป็นตัวแทนแห่งความสุข ความสำเร็จ ความเจริญ บุญกุศล ความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเหมือนกับองค์พ่อพระพิฆเนศเลยครับ เทพแห่งความสำเร็จ ความสุขสมหวังดังปรารถนา มีความรัก มีครอบครัว มีความมั่นคง อุดมสมบูรณ์พูนสุข มีปัญญาดี มีสติ มีองค์ความรู้จริง รู้แจ้งสอบติด การงานก้าวหน้า เลื่อนขั้นขยับขยาย ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี หมดหนี้สินหลุดพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ณเมตตามหานิยม คนอุปถัมภ์ค้ำชู ค้าขายดีสุดๆ เสริมโชคลาภมหาเฮงมหารวย สุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สนใจร่วมบุญจองด่วนได้ที่ ไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้า ทักว่าฝากดวงดาวพฤหัสบดีย้าย บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิด โอนบูชาดวงแผ่นทอง วี ไอ พี มาที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ และขอทุกท่านที่มาร่วมบุญร่ำรวยสุขสมหวังอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ